Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank.
ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อ คุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็ คุณพี่เพื่อนๆน้าๆทุกท่านนะครับผม วันนี้มาแต่วันหน่อย อันนี้ ยังไม่ได้อาบน้ำ <laughs> อย่าว่าทุเรียนนะกลับจากที่ทำงานผมก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่ถ่ายหน้าให้ดูหรอกคุณพี่ไม่ต้องดูหรอกวันนี้มันซกมกเกินไปเด้อก็ขอบคุณคุณพี่มากนะครับผมคุณพี่ทุกท่านนะครับผมไม่ว่าจะอยู่ที่ปัตตานี แล้วก็ขอบคุณคุณพี่ ที่หนองคายนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆนะครับผมที่ช่วยทุกๆครั้งนะครับผมก็ขอบคุณ ทุกที่ด้วยขอบคุณทางกรุงเทพมหานครด้วยทางภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคตะวันออก ทุกภาคเลยเด้อครับผมในวันนี้ผมจะ มาพูดเรื่องชวนชมนะ มาทำการเรียนรู้กับเกี่ยวกับชวนชม เกี่ยวกับชวนชม โอ้ยบอกว่าทองเบอร์ ชวนชมหากชวนชมเรามีอาการบวมช้ำ มาครับผมมีรอยเน่า ถ้าเราไปดูไปเจอนะ ให้เราคว้านออกให้หมด อันนี้ผมคว้านอันนี้ไปเจอวันนี้นะ หลังจากเลิกงานมาดู แล้วก็คว้านออกให้หมดเลยนะครับผมตรงที่มีแผลมีตรงเน่านั่นแหละ เอาเนื้อเยื่อที่เน่าที่เสียออกให้หมด แล้วก็ปูนแดงทาลงไป อันนี้ปูนแดงไม่ต้องไปผสมน้ำนะ เราทาแบบไม่แห้งเลย อันนี้เป็นปูนฆ่าเชื้อรานะครับผมเป็นปูนแดงที่ใช้กับฆ่าเชื้อรานะครับผม หาขั้นไหนไม่มีก็ทักมาได้นะ แต่ค่าส่งแพงจังนะจะบอกให้ <laughs> เดี๋ยวมาดูเพชรบรรนานก่อนนะครับผมมีงานให้ดูเยอะมาก เพชรบรรณาอันนี้ไม้ที่เกิดจากต้นการเพาะเมล็ดนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ไม้ที่ฟอร์มไม่สวยก็เลยไม่ได้ปล่อยไปก็เอาไว้ทำให้ดู ก็มีตัวอย่างให้ดูนะ ต้นโต ต้นโตจะเป็นแบบมันนะ เวลาออกดอก เพชรบรรณาเวลาที่เราดูดอกนะ ดอกแรกเรามาดูเอาทำไมเพชรบรรณาอันนี้คือเพชรบรรณาดอกเป็นแบบนี้ทำไมเกสรไม่แลบเลยแลบมานิดเดียว จะพูดให้เข้าใจนะครับเพราะว่าถ้าไม้ยังเด็กอยู่นะ อายุยังน้อย เกสรจะแลบมาประมาณนี้เห็นไหม จะแลบไม่เยอะนะ เกสรจะแลบประมาณนี้นะเราต้องรอให้ไม้เราอายุมาก เขาถึงจะเกสรแลบแล้วก็เป็นไม้ที่สวยนั่นแหละนะอย่าพูดอย่างนั้นแหละ เพชรบ้านนา อันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดต้นโตก็ลงให้ดูนะต้นโต เดี๋ยวค่อยพูดเรื่อง เราต่างๆนะ จะเป็นดอกลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ไม้มันยังไม่โตฟอร์มยังไม่ออกก็แค่ประมาณนี้เอง เวลาไม้ที่โตฟอร์มออกจะมีความสวยเป็นพุ่มโต อันนี้ไม้จากเกิดจากการเพาะเมล็ด อันนี้จะเป็นไม้ที่ เป็นไม้อันนี้เป็นไม้เสียบนะที่ผมทำเมื่อวานทำให้ดูนะเวลาเสียบอ่ะ อันนี้ ปัญหาคือคุณพ่อหลายท่านก็ใจดีช่วยรับไปบอกว่าไม้เพาะเมล็ดอย่างนี้เนี่ยมันรอนานไหมถึงจะได้ดูดอกจริงๆมันก็ใช้เวลา2 ปีถึง3 ปีนะ เวลาไม้เต็มฟอร์มจะ5 ถึง 7 ปีจะเต็มฟอร์มที่มีฟอร์มที่สวยมีดอกให้เราได้ชื่นชม คุณพ่อบอกว่าไม่ไหวนะพ่อก็แก่แล้วเนาะใจร้อน ทำให้ใหม่เลยครับผมอันนี้ก็จริงๆไม่จะบอกหรอกว่าตออะไรอันนี้ก็เป็นตอ อันนี้คือตอเพชรบ้านนานะตอนี้เลย อันเดียวกัน คุณพ่อว่ามันช้าไป ตัดให้เลยครับผมตัดให้มาเสียบให้ เอากิ่งแม่พันธุ์มาลงให้เลยเพื่อให้ได้ดูดอกไวๆอย่างนี้คือไม้ติดแล้วก็โอเค เลี้ยงอย่างเดียวแล้วออกดอกแตกกิ่งเห็นไหมค่อยแตกกิ่งแตกฟอร์มไปเองนะครับผมเห็นไหมกิ่งฟอร์มออกมาแบบนี้ อันนี้สงวนอยู่ที่คู่ละ450 บาทนะคู่ละ450 บาทอันนี้เป็นคู่ที่หนึ่งนะคู่ที่หนึ่งอันนี้เป็นไม้คู่ที่สองคู่ที่สองก็จะสวยนะกิ่งเยอะเห็นไหมกิ่งฟอร์มมาเยอะแล้วอันนี้คู่ที่สามจะเป็นไม้ที่มินิหน่อยฟอร์มมินินะหมายถึงว่าไม้ที่ทรงเตี้ยๆหน่อยแต่กิ่งดีนะอันนี้คู่ที่สามนะ สงวนอยู่ที่450 บาทนะแต่ว่าถ้า6ต้นนี้6ต้นนี้นะ6ต้นเลย6ต้นเนี่ยชุดนี้เนี่ยที่มีเนี่ยก็สงวนอยู่ที่ 1,100 บาท6ต้นนะ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวพามาดูชมที่ไม่สวยก็มีเยอะนะเอาที่ไม่สวยมาให้ดูนะ ตัวนี้ที่ไม้บอกว่าเสียบทันทีแล้วมันไม่ใช่มันไม่ได้ไหมไม้มันงองแงงมันขาดน้ำแล้วก็ขาดการดูแลด้วยขาดปุ๋ยบางตัวแล้วก็ถ้าจะทำจริงๆนะทำแบบเป็นอาชีพมันต้องมีตัวยาช่วยด้วย อันนี้ผมไม่ ได้ซื้อมาใช้นะพูดตรงๆถามว่าแพงไหมมันก็ไม่แพงนะราคา100 ถึง 300นะถ้า300 บาทได้เยอะมากแล้วก็ใช้ได้ทั้งปีเลยนะแต่ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปสั่งหรอกเพราะว่าผมเองก็รู้หมดแล้วว่าต้องใช้อะไรบ้าง ทำงานตามทุนนะครับผมทุนมีแค่ไหนผมก็ทำแค่นั้น เห็นไหมดอกงองๆอย่างนี้ที่ผมว่าให้ไปซื้อยาฉีดดอกพริกมาฉีดตอนนั้นก็ใช้ได้อันนี้ก็ได้แค่พูดแต่ว่าไม่ได้ซื้อมาฉีดของตัวเองนะไม่มีเวลาทำหรอก จริงๆเวลาก็มีน้อย บางตัวออกดอกก็ใหม่จะเป็นแบบนี้ดอกจะแตกเห็นไหมดอกจะแตกแต่ไม่เป็นไรดอกต่อไปจะไม่แตกเองอันนี้จะเป็นแบบนี้ บางตัวเราได้มาอันนี้ก็ได้มาสีที่หวานๆเห็นไหมก็ดูสวยดีนะไหนล่ะมันอยู่ตรงไหนล่ะ มันก็ดูสวยดีเห็นไหมสีดูหวานๆก็ดูสวยดีนะอันนี้เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องกลายพันธุ์ อันนี้ก็มีต้นเดียวนี้ ง่ายอยู่ในต้นเดียวสุดท้ายแล้วไม่ไปไหนนะ วันนี้ไม้สีไม่ลงนะครับผมไม่ลงมาให้ดูเฉยๆว่า ไม้มีแบบไหนทำอะไรบ้างผมมีจริงถ้าถามจริงผมก็มีเกือบ200ตัวเลยนะไม้ที่ทำมัน ก็จะมีตัวสวยบ้างไม่สวยบ้าง เดี๋ยวค่อยดูตัวนี้นะอันนี้จะเป็นไม้ที่สวย ตัวนี้จะเป็นโชกุนอันนี้ไม้สั่งเข้ามานะจากต่างประเทศอันนี้เป็นโชกุนผมตัดไปเสียบหลายต้นแล้วไม่รู้ว่าท่านไหนได้ไปบ้างเพราะว่าผมจะเอาลงในต้นเล็กที่ในชุดราคาเล็กๆอันนี้จะเป็นโชกุนน้องโชกุนนะที่ทำขึ้นมา อันนี้ทำขึ้นมาก็เป็นสีชมพูที่สวยแต่ว่าจะสู้โชกุนตัวนี้ไม่ได้อันนี้สวยมากอันนี้เป็นของแท้ ชวนชม คือการทำชวนชมนะ หลายท่านอาจจะเขี่ยเกสรดอกซ้อนไม่ติดนะเพราะว่าเกสรดอกซ้อนเนี่ยบางตัวรังไข่จะไม่สมบูรณ์บางดอกจะรังไข่ไม่สมบูรณ์บางดอกจะไม่มีเกสร มันว่าเกสรรังไม่สมบูรณ์เราต้องไปหาเกสรดอกซ้อนเหมือนกันที่มีเกสรตัวผู้นะบางดอกไม่เกสรตัวผู้ไม่มีนะครับผมเอามาเขี่ยแล้วจะไม่ติดจะเกิดความยุ่งยากว่าเราเบื่อเราไม่อยากทำการเสียบไม้นะครับผมพูดตรงๆนะอันนี้เราเสียบตัวนี้นะเราเอาอีกตัวหนึ่งมาเสียบกับตัวนี้เราก็จะได้ดอกแปลกๆออกมาเหมือนกันนะครับผมบ้านดอกแปลกทำไมไม้ถึงเกิดขึ้นมาเป็น100ตัว200ตัว300ตัวก็มีนะเยอะมากทุกวันนี้เพราะว่าการทำงานเรื่อยๆเราขยันทำงานแล้วเราเสียบไปเรื่อยทำไปเรื่อยเราก็จะได้ไม้ตัวใหม่ๆแปลกๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม เราก็จะได้ไม้แปลกที่สวยขึ้นมาถ้าเราไม่หยุดทำนะผมทำเยอะไหม ก็ทั่วบ้านผมจะเป็นชวนชมทั้งหมดนะ เป็นชวนชมทั้งหมดเลยไม่มีตรงไหนที่ไม่มีชวนชม ในบริเวณบ้านนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เดินผ่านๆมาเพราะว่าวันนี้มีเวลา จะเป็นชวนชมทั้งหมดจะถ่ายคลิปนาน เนี่ย ชวนชมอันนั้นน้ำเริ่มไหลแล้วน้ำก็มีมันมีไม่พอหรอกได้ไม่กี่ถังแล้วถังเดียวก็หมดแล้วแล้วต้องปิดน้ำจะเป็นชวนชมที่ทำไว้ทั้งหมด ถามว่าเยอะไหม ก็คิดว่าทำคนเดียวนะมันจะได้ขนาดไหนก็ทำคนเดียวผมเองก็ต้อง มาทำงานด้วย มันก็มีต้นที่สวยไม่สวยเดี๋ยวปิดน้ำก่อน อันนี้ก็พวกเพชรบรรณากิ่งก็เป็นแบบนี้นะไม้มันไม่ได้ดูแล ไม่มีเวลาดูแลนะครับผม เนี่ย ไม่มีเวลาดูแลถ้าเราดูแลให้น้ำทุกวันไม้จะสวยเพชรบรรณาอยู่ในที่แดด 100% และให้น้ำดินที่เราผสมขึ้นดีแล้วก็ให้น้ำทุกวันดอกไม่ต้องพูดถึงหรอกจะเต็มต้นให้ดูอันนี้มันไม่ได้ทำ ก็ปล่อยทิ้งไปอย่างนี้แหละ นี่คือการทำงานที่บ้าน แล้วอีกต้นหนึ่งต้นนี้ ก็จะเป็น อย่างนี้นะที่ทำ อันนี้เป็นเสื้อผ้ามือสองนะ อันนี้ผมเอามาขาย ก็สวยนะ <laughs> สวยนะก็ 2-3 วันได้ขายได้หนึ่งตัวอย่างนี้นะ 2-3 วันขายได้ตัวหนึ่ง ก็ไม่แพงนะกำไรอยู่ที่ตัวละ20 บาท20 บาท บางตัวก็อยู่ที่40 บาทก็ 2-3 วันได้ขายตัวหนึ่งก็ทำไปทุกอย่างนะครับผมที่ทำได้ผมก็ บางท่านว่าจะได้เงินไหม <laughs> ก็ใช่เหมือนกันนะผมเองมีภาระเยอะที่ต้องรับผิดชอบผมต้องทำทุกอย่างนะครับผม อันนี้ต้นที่เสียบใช่ไหม ถ้าเราให้น้ำมา ดีๆนะโอเคไม่นานก็สวยนะถ้าเราให้ยาด้วยนะให้ปุ๋ยด้วยอันนี้พูดตรงๆถ้าจะทำจริงๆต้องให้ปุ๋ยให้ยาด้วยมาเราถึงจะไปได้ไวแต่ว่าถ้าปล่อยทิ้งอย่างผมเนี่ยอันนี้ผมเลี้ยงแบบตามมีตามเกิดนะจะทำแบบนี้น้ำก็พอมีอย่างนี้ก็พอมี มันก็พอไหลบ้างบางวันแต่ว่า มันไม่สู้น้ำบ่อดินนะอันนี้มันน้ำตัวนี้รสจะไม่สวยหรอกมันเป็นน้ำบาดาลนะน้ำบาดาลรสไม่สวย ก็ มันก็ไม่สวยแหละถ้าเป็นน้ำบ่อดินน้ำธรรมชาติจะทำให้ชมได้งามมาก มันก็เป็น ที่ผมบอกว่าดึกๆนะผมก็ต้องมารดน้ำชวนแหละประมาณตีหนึ่งมารดน้ำชวน ถ้าไม่รดก็สงสารเขากลัวตายใช่ไหมต้นนั้นเล็กก็ตายกันหมดแล้วนี่ อันนี้สวยไหม สวยนะ <laughs> นั่นแหละที่ทำนะครับผมก็ทำแบบนี้ทำงาน อันนี้ให้ดูทั้งบ้านเลย ผมไม่มีอะไรโกหกนะผมก็ให้ดูอันนี้ต้น เล็กมันก็เป็นชวนชมหมดแหละนะเป็นชวนชมหมดก็เป็นกระถางอะไรครับ เนี่ย ว่าผมทำ แค่ไหนทำจริงไหมเท่าไหร่ ทำมากขนาดนี้ก็ยังไม่มีไม้สีต้นไหนพอที่จะว่าดูสวยเอามาออกให้ท่านช่วยได้นะมันต้อง ถ้าเกิดทำจริงๆมันก็ทำเยอะนะต้องทำเยอะด้วยมันถึงจะอยู่ที่ได้มีไม้ออกมาได้ทุกวันแต่ว่าอันนี้ผมก็ขนาดนี้ผมเองก็ ว่าตัวเองก็เยอะอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่เยอะนะก็ไม่ไหวเห็นไหม ก็เอาวางทิ้งอย่างนี้แหละไม่ได้รดน้ำมันก็เล็กไปไหมมันโตไงเพราะว่าเราไม่ให้น้ำไงมันขาดการให้น้ำขาดการดูแลทุกอย่าง เนี่ยเห็นไหม ผมก็ทิ้งอย่างเดียวผมรออย่างเดียวรอฝนตกอย่างเดียวนะถ้าฝนตกมาผมมีความสุขมาก <laughs> มีความสุขมากเลยถ้ามีฝนผมก็จะให้น้ำให้ชวนพี่ไหมเนี่ย ที่เสียบแล้วก็อันนี้เสียบแบบนั่งคอให้ดูนะอันนี้มันเอียงไปอันนี้ตั้งไม้มาตรงใจมันลอยไป ไม่สวยผมก็ ทิ้งไปผมไม่สนใจตัวไหนมันสวยก็โอเค อย่างเลดก้อนตัวนี้เห็นไหมไม่ได้ดูเลยอันนี้ยกมาเพื่อถ่ายให้ดู เนี่ยจริงๆเลดก้อนต้นนี้ดอกจะดกมากนะแล้วก็ดอกแดงสวยมากแล้วก็เต็มต้นอันนี้งองงแงงดำดำเดิมๆมันขาดการดูแลขาดการบำรุงไม้คือเป็นแบบนี้นะเลดก้อนจะดอกเต็มต้น และอีกต้นหนึ่งคือตัวนี้นะครับผมตัวนี้คือ ยักษ์อเมริกันหรือว่าอนาคอนดามีต้นเดียวเหลือต้นเดียว เพราะว่ามีต้นเดียวจริงๆเพราะว่าจะเอาไว้ทำสายพันธุ์ก็ไม่ได้ทำนะเวลาออกดอกเนี่ยเขาจะออกแบบเป็นช่ออย่างนี้แหละเต็มต้นนะดอกสวยมากเลยนะสวยจริงๆอันนี้ปีนี้ มันไม่ได้ดูแลครับผมมันก็เลยออกดอกมาแค่นี้เห็นไหม ประมาณนี้เองก็เลยไม่สวยจริงๆเขาออกพร้อมกันทุกช่อนะทุกช่อเลยอันนี้ไม่ได้ขายนะไม้ตัวนี้ไม่ได้ขายเพราะมีต้นเดียวจริงๆนะครับผมต้นเดียวจริง ผมเคยทำไม้นะ เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนตัวนี้ อันนี้ที่ผมเร่งปุ๋ยไปมากไปอันนี้จริงๆอ่ะ กิ่งเยอะมากผมตัดทิ้งหมดอันนี้เวลาออกดอกนะไม้ต้นนี้เป็นไม้ชั้นเดียวแล้วดอกกระดกมากอย่างนี้แหละออกดอกเต็มต้นเลยอันนี้ผมตัดทิ้งหมดเลยเพราะว่าผมเสียบเอาไว้เนี่ย3กิ่งเนี่ย พอดีไม้มันไม่ดูแลเอาให้ไหมมันเหลืองจะตายแล้วเนี่ย มันแห้งมากเลยเนี่ยมันจะตายแล้วเนี่ยอันนี้ผมเสียบไอ้ ปทุมมาไว้3กิ่ง ผมเคยถ่ายเมื่อปีที่แล้วนะดอกจะสวยเต็มต้นไอ้ปทุมมาต้นนี้ดอกสวยมาก พอดีมันปล่อยทิ้งก็เลยยกมาถ่ายให้ดูโอ้ทำไม ไม้ปล่อยทิ้งเยอะถ้าสวยสุดต้นไหนต้นนี้ อันนี้เหลือต้นเดียวนะเหลือต้นเดียวอันนี้คือผีเสื้อราตรีผมกำลังเพิ่งเจอนะเพิ่งจำได้แล้วโอ้จำเส้นรากได้ก็เลยยกมาแล้วก็จะ บ้านมาลูกใหม่อันนี้คือผีเสื้อราตรีมีต้นเดียวที่สวยมากบอกว่าสวยจริงๆผมเคยมีไม้อีกต้นหนึ่งนะที่สวยทำคู่กับผีเสื้อราตรีทำคู่กันกับผีเสื้อราตรีแหละอันนั้นผมตั้งชื่อว่านภัสสรตัวนั้นจะสวยมากดอกของนภัสสรมีสีสันมีดอกเดียวมี3สีที่สวยหวานมากดอกโตแล้วก็กลีบ3ชั้นที่หนาด้วย ตอนนั้นผมขายไปแล้วมีต้นเดียวอันนั้นเป็นไม้ที่ผสมเกสรขึ้นมาได้มาตัวเดียวอันนี้ไม้ผสมเกสรเหมือนกันนะผสมเกสรขึ้นมาแล้วก็มันจะแตกมาได้อย่างละต้นที่มีความสวย นภัสสรผมขายไปแล้ว จริงๆก็เสียดายนะเสียดายมากแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกนะผมไม่อยากเก็บไม้ต้นนั้นไว้ ถ้าผมเก็บไว้มันจะทำให้ผม รู้สึก คิดถึงใครบางคนประมาณนั้นนะผมก็เลยตัดสินใจขายนภัสสรต้นนั้นไป ขายราคาถูกเองก็มีคนที่รับไปเนาะก็ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมส่งไปภาคไหนจังหวัดอะไรผมก็ลืมแล้วเนาะอย่างสตรอเบอรี่นี่ผมก็ชอบทำนะชอบอันนี้ผมชอบปลูกเรื่อยๆนะ อันนี้เห็นไหมก็ จะตายแล้วเนี่ยไม้ขาดน้ำเห็นไหม ก็มีน้ำรดนะก็บางวันก็ไม่ได้รดหรอกมันก็เลยปล่อยทิ้งไปอันนี้ลูกโตนะไม่ใช่เล็กนะไหมลูกโตโตแดงๆสวยๆน่ากินจะตายไปคุณพี่เห็นไหมแหมจะพูดเก่งเด้อวันนี้เดี๋ยวคุณพี่โอ้อารมณ์ดีมาจากไหนจากไหนเด้อมาพูด ก็อันนี้มาพูดให้ฟังเรื่องการทำงานนะทำเยอะนะผมไม่ได้ทำน้อยๆว่าจะมีนี่ขนาดนี้มันก็ไม่ใช่น้อยก็ได้ทุนจากทุกท่านนะที่ช่วยเหลือผม ผมปล่อยออกไปอย่างนี้นะผมก็ ปล่อยออกไปส่วนหนึ่งจะเป็นเงินเป็นค่ากับข้าวแล้วก็เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโน่นค่านี่แล้วก็ส่วนหนึ่งจะเป็นเงินที่เก็บไว้เป็นค่าเงินดอกของสหกรณ์ทั้งธกสของพ่อแม่ที่กู้ยืมมาแล้วก็โน่นนี่นั่น แล้วก็หลังจากนั้นจะเหลือก็จะคือการทำงานเหล่านี้เป็นเงินที่ซื้อกระถางด้วยเป็นเงินที่ซื้อนู่นซื้อนี่ด้วยเอามาทำงานถึงได้มีวันนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีอะไรมากมายมีเงินเยอะแยะพอจะได้ใช้จ่ายแบบ นะแบบเต็มที่แล้วก็พอไปวันนะผมได้กินไปวันนั่นแหละก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือผมผมเองก็ไม่อยากปิดบังนักการทำงานเพราะว่าทุกท่านที่เข้ามาช่วยเหลือผมไม่ชมกันเยอะทุกท่านหลักร้อยเลยแต่ว่าทุกท่านเข้ามาเพื่อสงสารนะผมรู้นะว่าสงสารอยากจะช่วยเหลือเท่านั้นเอง คือการอยากจะช่วยเหลือบางท่านได้รับไม้ที่ไม่สวยไปก็ไม่บ่นนะผมรู้นะว่า ไม่สวยนะที่อื่นเราได้มาถูกกว่านี้นะก็สวยกว่านี้ก็ยังไม่บ่นก็ยังอยากจะช่วยอีกอันนี้ผมก็เข้าใจนะผมรู้นะว่า ท่านอยากช่วยเหลือผมจริงๆก็ด้วยความสงสารนั่นแหละ ผมเองก็อยู่อย่างนี้ก็อยู่กับพ่อกับแม่แหละที่เคยพูดให้ฟังนั่นแหละก็มีพี่สาวด้วยบ้านหลังนึงอยู่ฝั่งตรงนู้น ก็ผมไม่มีชีวิตคู่ไม่มีใครคิดแล้วก็ไม่มีใครอยู่ข้างๆไม่มีใครช่วยทำโน้นทำนี้แล้วก็ จะทำคนเดียวอย่างนี้พ่อแม่แกก็ทำให้ไม่ไหวหรอก แม่ผมก็แกจะเดินไม่ได้เดินไม่ค่อยไหวแต่พ่อเองก็ ไหวอยู่แกจะเลี้ยงไก่ชนหน่อยไหม ในสุ่มไก่ชนแก แก่แล้วก็ให้แกทำในสิ่งที่แกชอบใบชีวิตต้นปลายของแกน่ะคือสุ่มไก่ชนแกผมไม่ชอบไก่ชนนะผมไม่รู้เรื่องไก่ชนหรอกผมไม่รู้ อันนั้นก็เป็นกล้วยอันนี้ที่ตรงนี้ก็มี1 ไร่พอดีนะครับผม1 ไร่ก็ทำเต็ม1 ไร่นะทั้งบ้านทั้งอะไรด้วยทั้ง1 ไร่นั่นแหละเต็มหมด ก็ไม่มีที่ไหนเดินหรอกจะมีชมเต็มไปหมดแหละครับผมที่บ้านนะคุณพี่ก็เป็นแบบนี้นะก็มีเพชรบรรณานะคืนนี้ก็6 ต้นนะครับผม6 ต้นหาขั้นไหนยินดีจะช่วยเหลือก็ขอบพระคุณอันนี้การทำไม้ก็ ถ้าเราทำจริงๆนะอันนี้เห็นไหมดอกหงิกงออันนี้ถ้าเราพ่น ให้ปุ๋ยบำรุงใบนะบำรุงโคน บำรุงใบบำรุงกิ่งแล้วก็บำรุงดอกไม้จะดอกสวยดอกสวยนะครับผมไม่ใช่ อันนี้พูดตรงนะ หมายว่าเราไปอย่างนี้เราเลี้ยงแล้วมันจะโตไหมไม่ต้องห่วงนี่โตแค่ไหนเนี่ย เลี้ยงไปมันโตหมดเลยไม้มันโตหมดนะครับผมไม่มีไม่โตโตหมดเลยโตทุกต้นนั่นแหละก็ถ้าเราได้ดอกที่สวยไปนะเอาไปก็ไปทำต่อนะคุณลุงคุณพี่ด้วยเราจะไปตัดฟอร์มก็ได้แต่กิ่งแดงฟอร์มแล้วไปเสียบอย่างที่ผมบอกว่าเสียบเพนทีเอากิ่งต้นนี้มาใส่ต้นนี้ไหมอันนี้ก็เสียบสองกิ่งใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม เราก็สับไปสับมาได้หมดแหละที่ผมทำให้ดูแหละก็ทำอย่างที่ผมทำแหละง่ายนะผมไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ยากนะมันง่ายเองเราก็ทำไป แต่ว่าไม่ฤดูนี้นะฤดูหนาวนี่ชวนชมมันจะหมดหนาวละมั้งชวนชมจะเสียบติดยาก ถ้าในช่วงฤดูร้อนนะจะเข้าหาฤดูฝนโอ้โหนั้น5 วันติดเลยอันนั้นง่ายมาก ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนก็เข้ามาถามได้แต่ผมเองก็ เวลาจะมีน้อยนะผมพูดตรงๆผมเวลาผมมีน้อยนะผมไม่มีเวลามากเท่าไหร่หรอก ผมต้องทำอื่นแล้วก็ต้องซักเสื้อผ้าต้องทำกับข้าวต้องทำนู่นทำนี่มันต้องทำทุกอย่างนะอันนี้พูดตรงๆ ไม่ใช่ว่าพูดมาแบบโอ้โหมันคือเป็นตาเป็นด่ารถต้นเป็นตาสงสารแท้ <laughs> เดี๋ยวก็จะว่าเอาความอะไรล่ะ เอาความด้อยของตัวเองมาหากินนะไม่ใช่นะ ก็ทุกท่านก็มีความจำเป็นมากกว่าผมอีกนะผมรู้นะบางคุณพี่บางท่านก็โอ้ดูแลต้องพ่อต้องแม่ต้องพี่สาวพี่อะไรดูแลเยอะแยะหมดนะดูแลหลายท่านด้วย มันก็ไม่แตกต่างกันหรอกครับผมเพราะว่าชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไปต้องดิ้นรนต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างตัวเองก็มีข้าวด้วยก็ยังมีคุณพี่นะที่ยังช่วยรับข้าวอยู่นะที่ปัตตานีนะคุณพี่ปัตตานีเนาะอยู่ที่จังหวัดปัตตานี มันจะเป็นข้าวแบบนี้นะมันไม่ใช่ข้าวสวยข้าวเกรดเออะไรนะมันจะเป็นข้าวนาปีเป็นข้าวหอมมะลิเป็นข้าวเจ้านะครับผมมันจะเป็นเม็ดแบบนี้แหละ อันนี้นะเป็นข้าวที่ผมอันนี้พูดตรงนะ ผมซื้อมานะผมซื้อข้าวเปลือกนี่แหละของหมู่บ้านเพราะผมมีเงินจากการขายชวนชมผมก็ซื้อมานั่นแหละที่ผมเอาไว้ตรงนั้นไหนไหมผมก็มาสีแล้วก็จะบรรจุกล่องลงไปในกล่องละ5 กิโลกรัม5 กิโลกรัม ก็ถึงบ้านท่านก็240 บาทจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ผมเองก็อีกอาทิตย์หน้าจะส่งให้พี่สาวอีกท่านหนึ่งนะที่ผมเคยส่งให้เนาะพี่สาวก็ไม่เอ่ยชื่อพวกพี่เนาะว่าจะอันนี้ส่งไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าต้องหาตังค์เรื่องการส่งก่อนต้องพอเรามีเงินพอส่งได้แล้วก็ถึงจะช่วยเหลือ ท่านอื่นได้ถ้าผมไม่มีพอก็ช่วยเหลือท่านไหนไม่ได้อันนี้ผมก็ ไม่เคยโกหกไม่ชอบโกหกนะผมพูดตรง ไม้ที่ส่งไม่ทำต้นเน่าก็โอ้โหมันต้องพูดถึง <laughs> ต้นที่ทำไม่ติดก็โอ้โหอะไรมาทำแล้วก็มันติดแล้วทำไมมันแตกกิ่งให้เนี่ยแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันแตกกิ่งให้แบบนี้แหละเนี่ยมันไม่สวยเห็นไหมเนี่ยมันต้องทำใหม่อะไรใหม่มันไม่มียาจริงๆมันต้องใช้ยาบำรุงด้วย แต่เรื่องเสียบมันติดสวยแหละแต่ว่าถ้าเป็นไม้ที่ตอมันแก่อย่างนี้นะเราต้องบำรุงตอก่อนนะถ้าตอเราบำรุงไม่ได้นะเรามาทำเลยอย่างนี้เนี่ยมันไม่ติดหรอกติดเรื่องติดแต่ติดมันไม่สวยมันไม่แตกกิ่งให้ที่ไม้นั่นแหละที่ท่านเสียบแล้วไม่สวยเพราะว่าไม้เราตอไม่สมบูรณ์นะครับผมหากตอสมบูรณ์เดี๋ยวจะให้ดูตอสมบูรณ์นะแบบนี้เห็นไหม โอเคเนี่ยอันนี้ไม้ตอสมบูรณ์เสียบแล้วเห็นไหมมันจะไปไวมาก ถ้าตอไม่สมบูรณ์เสียบยังไงก็เสียบไปเถอะ <laughs> ไม่แตกกิ่งให้หรอกอันนี้พูดให้เข้าใจนะ อันนี้เป็นไม้ที่เสียบแล้วเป็นไม้ที่เรียกว่าไม้คาบลูกคาบดอกเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่า ผมก็เก็บไว้มีอยู่บางต้นนะที่เป็นแบบนี้ อันนี้เรียกว่าไม้คาบลูกคาบดอกนะ อันนี้จะได้ดอกที่แปลกออกมาเนี่ยเดี๋ยวดู รอดูวันดอกบานนะจะให้ดู มันก็หลายวิธีนะที่ทำให้ได้ไม้ได้ดอกมาใหม่ๆ จะเดินไปวันนอนี่นะจะนานไปแล้วเด้อโอเคก็ขอบคุณท่านนะครับผม ขอจบคลิปนี้เลยนะก็มี FC เข้ามาใหม่ด้วยก็ขอบพระคุณท่านมากครับผมที่เข้ามารับชมขอบพระคุณที่สุดนะครับผมขอบพระคุณที่กำลังใจผม ในทุกๆวันนะครับผมโอ้ยบอกเร็วแห้งแหมเห็นว่ามันจะเมื่อยผมจะรีบทำกับข้าวแล้วจะอาบน้ำเห็นไหมนี่ เม้นกับเม้นอย่าขวางแหมโสโครกมากเลยโอ้ยมันดำชิบหาย <laughs> ดำชิบหายเลยดำมากๆดำอีหลีดำกระดอกกระเดียดำโผดำเหลือ <laughs> โอ้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เห็นไหมมะม่วงผมจะได้กินแล้วเขียวเสวยปลูกเองกับมือ <laughs> ปลูกเองกับมือนั่นเนี่ย โอ้ยภูมิใจมากคิดตัวเอง รู้สึกจะบ้าไปแล้วตอนนี้ <laughs> รู้สึกจะบ้า โอเคนะครับผมก็ขอบพระคุณทุกท่าน ตรงนี้เป็นที่นั่งพักผ่อน <laughs> บรรยากาศบ้านเป็นแบบนี้นะ ก็โอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณมาก อันนี้แหละที่พูดให้ฟังรถนี่แหละ <laughs> ตอนนี้ก็กุญแจหัก <laughs> รถอะไรไม่รู้ซื้อมามีกุญแจดอกเดียวไปถามที่ร้านแล้วก็บอกว่ามีกุญแจได้ดอกเดียว ให้รักษากุญแจเท่ากับรถ ก็ดีหวานยืมรถไป โอ้ยจบ บอกว่าถ้ากุญแจใหม่อะไรใหม่6,000ว่างงานโอ้ยต้องไปขอรหัสผ่านจากศูนย์อีกรหัสกุญแจโอ้ยถ้าไม่มีรหัสกุญแจรถก็มีทำกุญแจได้ก็ไม่สามารถสตาร์ทติดได้ รถอะไรรุ่นไหนเนี่ยทำไมมัน วุ่นวายได้ขนาดนี้โอ้ยเอามานึกจะหาตังค์ก่อนก็ยังจะตายแล้วโอ้โหกุญแจหักแต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่ มันพอเสียบได้นะพอ ต้องเบาๆนะ <laughs> แต่ว่าทำแรงไม่ได้หรอกได้จบ โอ้โหกันไม่มียาหรอก <laughs> ต้องไว้ เอาไว้ผ่อนดูเล่น <laughs> จอดดูเล่น โอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่สุดขอบคุณที่เข้ามาชมก็จบเลยเด้อครับผมมันแต่เดินไปแล้วเนาะจะนานแล้วเนาะ ฟังออกกว่าเนาะคุณพี่ <laughs> เดี๋ยวคุณพี่ทางภาคใต้เดี๋ยวจะว่าฟังเธอไม่ออก <laughs> โอเคขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ